จะไปไหว้พระตรีนั่นเองนะคะ คือจะไม่รู้ว่าเป็นพระตรีหรือว่าพระศิวะนะคือแบบว่าตามไทม์ไลน์พี่เพียวไปไหว้ที่ไหนมาบ้างปะคะ
วัดนี้เขาเป็นวัดที่ดังเกี่ยวกับพวกเรื่องความรัก
รีวิวเครื่องราง
เครื่องรางอะไร
เครื่องรางไง
อ๋อ
สวัสดีค่ะกลับมาพบ Jalane's World อีกแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันคะพรวี
วันนี้เราจะเข้าเมืองครับผม
จุดประสงค์ของเราก็คือจะไปไหว้พระตรีนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ก็นี่เลย ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง
ใช่
คือคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปก่อนที่เจนจะเจอพี่เพียวนั่นเองนะคะ
ทำไมต้องมาไหว้ความรักคะตอนนี้
ก็โสดอะค่ะทุกคน นานๆทีก็ต้องเอาให้แบบสุดๆเต็มที่ ก็ขอให้สมหวังนะ สาธุค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการแบบว่าเออจะไปไหว้ขอพระคุณ คือเจนไม่รู้ว่าเป็นพระตรีหรือว่าพระศิวะนะทุกคน แต่คือหลังจากเจนไปไหว้เจนก็เจอพี่เพียวนะคะ
อืม
<laughs> ต้องถามพี่เพียวก่อนสัมภาษณ์พี่เพียวว่าพี่เพียวไปไหว้ที่ไหนมาบ้างปะคะ
ก่อนผมกลับมาอยู่ไทยเนาะก็ไปไหว้วัดเมจิจิงกุครับที่ญี่ปุ่นก็ไปขอเครื่องรางมาก็วัดนี้เขาเป็นวัดที่ดังเกี่ยวกับพวกเรื่องความรักหรืออะไรอย่างนี้เนาะอยู่แถวชิบูย่าครับ
อ่า แล้วได้ผลปะ
ก็ได้ครับผมแต่ช้ากว่าโคตอ่าช้ากว่าที่เขาบอกหน่อยนึง
<laughs> ก็คือต้องบอกไทม์ไลน์ก่อนนะคะ ก็คือเจนอะไปไหว้ช่วงวันที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเดือนกันยา แล้วเสร็จแล้วก็มาเจอพี่เพียวตอนประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเดือนตุลาคือแบบว่าตามไทม์ไลน์ที่เจนขอไว้ก็คือว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ แล้วก็ สานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว
ใจคอไม่ดีเลย
A few moments later. More moments later.
ต่อวิดีโอ วาร์ปค่ะ
ว้าวค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ข้อเอ็ม
พอดีตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินซูชิโร่ที่เปิดใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะแต่แบบคิวยาวมากก็เลยเออหลบมากินที่นี่แทนละกันเพราะว่าหิวตอนเที่ยงนะครับผม
ไหว้พระตรีแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ก็รู้สึกดีครับผมก็แบบว่าขอตามที่อยากได้ไปครับผมก็แต่สุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเนาะว่าตัวเราแบบว่าจะทำอะไรยังไงให้ได้อ่าสมปรารถนาหรือเปล่าก็คือ พึ่งทั้งทางธรรมแล้วก็ทั้งทางโลกด้วย
เอ้ยเครื่องรางรีวิวเครื่องรางหน่อย
เออเครื่องรางอะไร
เครื่องรางไง
อ๋อเครื่องรางจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
เออมันก็จะแบบ คือไอตัวที่วัดเมจิเนี่ยหรือว่าก็คือเป็นวัดอื่นก็เหมือนกันก็จะมีแบบเครื่องรางหลายๆแบบนะครับผมถ้าที่ตอนที่ผมไปตอนนั้นมันจะมีหลายแบบเป็นสิบสิบแบบเลยแต่ละแบบก็คือจะไม่เหมือนกันก็จะมีทั้งแบบในเรื่องการงานประสบความสำเร็จทางด้านการงานเนาะ ทางด้านความรักทางด้านอะไรกันแล้วแต่แต่ในวัดเนี้ยมันดังเรื่องทางด้านความรักก็ตอนนั้นก็คือเขาบอกว่าผมไปวัดนั้นนะประมาณ เดือนมิถุนาเนาะแต่ทีเนี้ยก็คือ เขาบอกว่าไอ้เครื่องรางเนี่ยจะมีผลประมาณสามเดือนให้หลังเครื่องรางเนี่ยจะมีผลประมาณสามเดือนให้หลังหรืออะไรลักษณะแบบนี้แต่มาเจอน้องเจนก็แบบบวกอีกหนึ่งเดือนอ่ะบวกลบนิดหน่อยเราเราไม่ว่ากันเนาะก็ เอออย่างที่บอกไปถ้าใครไปญี่ปุ่นหรืออะไรแนะนำนะวันเนี้ย
เราจะถ่ายอาหารให้กินให้ให้ดูค่ะ
มันร้อนเออ on fire ว่ะ
มันไม่ร้อนดูดิเนี่ย
เอาเลยเด้อ
ของหวานว่ะ
เป็นไง
เธอออกพนักมันมีต้นหอมอ่ะ
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿.
ว่ามาที่เจนค่ะ <laughs> ค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นพระตรีหรือพระศิวะหรือพระอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแบบก็เราก็แบบว่าเออศรัทธาเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออน่าจะสมหวังจากตรงนี้นะเราก็เลยมาขอบคุณท่านในวันนี้นะคะเออแต่ว่าวันนี้มามาบอกค่าดอกไม้ค่าอะไรเงี้ยตอนที่เจนไปไหว้ตอนนู้นนะมันคือร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าคราวนี้มันคือหนึ่งร้อยบาทเหมือนกับแบบว่าเขาไม่ได้คราวนี้เขาไม่ได้มีกระดาษมาให้เราเขียนอะเจนกับพี่เพียวก็เลยเขียนด้านหลังขอ
ขอพร
เออกระดาษขอพรก็มากันได้ช่วงนี้คนน้อยด้วย
คนน้อยเนาะไม่ต้องกลัวเบียดเสียดกันเลย
เออแต่ไม่แต่ว่าวันนี้ต้องมาวันเรามาวันเสาร์เนาะมันปกติแล้วคนที่จะมาไหว้เนี่ยจะมาไหว้วันพฤหัสเก้าโมงกับสามทุ่มใช่
อืม
<laughs> ก็หวังว่าแบบเออท่านจะรับรู้ความขอบคุณของเรานะโอเคคลิปนี้จะขอจบแค่นี้จะไปกินต่อแล้ว บ๊ายบายพี่เพียวบ๊ายบาย
บายครับ
อะไร
ไหนแซลมอน
พี่เพียวไม่ยอมช่วยกินค่ะ สามชิ้น ช่วยกินหน่อย
แน่นแล้ว
สามชิ้นเอง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย